โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาสอนเป็น lesson สั้นๆละกันเนาะว่าการที่อ่านไพ่แบบฟันธงเราจะใช้ basic สากลแบบห้าใบนะคะ หรือการขยายอันไหนมันดีกว่ากัน จริงๆภาคหลังการทำงานของแพรค่อนข้างจะให้เป็นแบบขยายมาพักใหญ่ๆแล้วนะ ขยายมาห้าปีแล้ว เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่แพรมองว่าเฮ้ยบางทีไพ่มันไม่สามารถฟันธงหรือตัดสินได้ว่ะ เอาจริงๆนะ การที่เรา เออและอย่างเขาเรียกว่าไงอะ เนื้อเรื่องหรือเนื้อหาบางอย่างมันมีการพลิกแพลงกันได้ แล้ววันนี้คือนักเรียนคนนึงเนี่ยก็มีการทักส่วนตัวมาถาม คือนี่นี่เป็นคนถามก็ตอบนะ เป็นคนดูแลนักเรียนทุกคนนะจ๊ะ หลังจากจบการเรียนการสอนไปเนี่ย เฮ้ยก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่ได้แปลว่าจะทิ้งยกเว้นนักเรียนไม่มาเรียนแล้วทิ้งฉันไป อันนี้ก็มีในกรณีนี้นะจ๊ะ อ่ะ โจทย์ที่นักเรียนถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงอะพี่ว่าไพ่ใบไหนมันเป็นต่างชาติ อ่ะ ทุกวันนี้มันมีกลไกที่เยอะมากขึ้นนะคะ ระหว่างว่า เฮ้ย เรา เขาเรียกว่าไงอะเราได้กรีนการ์ดแล้ว สมมติเราเป็นคนไทย แต่เราทำงานเราแบบตั้งใจอะไรต่างๆ จนได้กรีนการ์ด จนได้เป็นพลเมืองประเทศเขาแล้ว พลเมืองนะคะ ไม่ใช่แค่แบบได้วีซ่า สองสาม ปี ไม่ใช่ คือพลเมืองเลย ก็นับว่าเป็นต่างชาติแล้วค่ะ เคยเจอในกรณีที่ปี สองพันสิบแปด ลูกค้าถามว่า เอ้ย จะได้หนุ่มต่างชาติไหม ตอนนั้นแพรแพรก็ทายไปนะ เขาก็รีวิวว่า เฮ้ย สุบเขาได้เป็นจีน เป็นจีนเลย แต่ว่าแบบเป็นไปได้ไหม เขาเลยมาคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมที่ผู้ชายเนี่ยได้วีซ่าหรือกิน เขาเรียกว่าไง ได้ ได้เป็นพลเมืองแล้วหรือกรีนการ์ดของที่นั่นนะคะ ก็เลยนับเป็นต่างชาติ ก็เลยเก็บตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะว่าเมื่อไหร่ที่ย้ายประเทศ แต่ตัวเองเป็นเอเชียเป็นอะไรเงี้ยได้หมด หรือเป็นฝรั่งที่มาอยู่ไทยแล้วได้เป็นพลเมืองหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วการที่เราจะมีแฟนเป็นต่างชาติจริงๆ มันก็เกิดในกรณีเช่น เธอเป็นสายมุ่งสายมุ่งคือแบบว่า อ้อย ฉันคือ born to be อยากมีสายฝอ อยากมีผัวฝรั่งมาก เออ อันนี้ก็จะเป็นฟีลนี้เหมือนกันเว้ย แต่ในขณะเดียวกันก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยไปเรียนต่อ ไปทำงานนะคะ หรือเข้ามาท่องเที่ยวในไทย เราไปเจอกันระหว่างทาง เจอกันจากในแอปหาคู่ ดังนั้นถ้าเธออยากจะอยากได้จริงๆอ่ะ คือ how to ตัวเลือกทางเลือกของเธอมันมีเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เลยจะสับมาให้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะใช้ควบคู่กันกับ Oracle นะคะ หน้าไพ่เบสิกจะใช้ของ Smith Waite นะคะ เพราะว่าจะได้จำสีจำอะไรต่างๆได้ง่ายนะคะ ส่วนที่ใช้ Oracle ควบคู่เพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมองแตกต่างและเหมาะกับคนที่ฝึกอ่านนะคะ เมื่อคุณได้ลองฝึกอ่านแล้วอ่ะ คุณก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค เออ เราต้องปรับมุมมองแบบไหนบ้าง หรือเราสามารถทำเป็น journal ในการที่โอเค งั้นฉันต้องฝึกการอ่านทบทวนหรือหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไง อ่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าการจับไพ่อ่านขยายต่อมันโอเคมากแค่ไหนนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับโจทย์ สำหรับโจทย์เลยนะ แพรจะมีแฟนเป็นฝรั่งหรือไม่ อ่ะ ทีเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ที่ เขาเรียกว่าไง อยู่ที่ตัวตนของลูกค้าด้วย ลูกค้าอาจจะไม่ชอบฝรั่งเลยก็ได้นะ แต่วันดีคืนดีเออเคยเขาลองไปเดท เขาเปิดใจแล้วเขาชอบอ่ะ เขาก็ลาจากการเป็นหนุ่มไทยไปเลยไปเป็นแบบหนุ่มฝรั่งไปเลย ก็ไม่ผิด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะเกิดมาจากการที่เออเฮ้ยเราได้ลองเดททั้งไทยทั้งเอเชียแบบทั้งหลายๆชาติแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยฉันแค่ชอบกับการที่มีเพื่อนฝรั่งในการแนะนำแนวทาง guideline แลกเปลี่ยนเป็นเพื่อนพูดคุยกันนะคะ ชอบใน culture ชอบในต่างๆ หรือแค่แบบอยากมีเพื่อนเป็นฝรั่งเพราะว่าเอ้ยฉันน่ะ จะได้บอกสอนเขาดีๆก็ได้นะว่าต้องระวังอะไรในคนไทย อันนี้ก็เป็นไปได้อ่ะโอเค โจทย์คือแพรจะมีแฟนเป็นต่างชาติไหมนะคะ แพรจะมีแฟนเป็นต่างชาติไหมอ่ะอันนี้ตอนนี้ถ้านับณปัจจุบันก็คือเดือนหน้าอายุสามสิบสี่นะคะ อ่ะสามารถมีได้จริงๆถือว่ามีได้ละกัน เพราะว่าอย่างที่ต้องบอกกันว่าไม่มีไพ่ใบไหนที่ตอบฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นต่างชาติสำหรับเวลาแพรสอนนะคะ อย่างอันเนี้ย Devil อ่ะจริงๆถือว่าได้แล้วค่อนข้างจะใช่ด้วย แต่มันก็เป็นจุดหนึ่งสังเกตเห็นไหมคะว่ามีตัวเลือกแล้ว background ข้างหลังเป็นสีดำเหมือนกัน แสดงว่าถ้าจะให้มีแบบจริงจังก็มีได้ แต่เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่แพรเคยเดทหนุ่มต่างชาติ พวกเขาดีและพวกเขาก็น่ารักค่ะ ในมุมมองของแพรนะ เป็นคนจริงใจ เอ่อ ไม่ค่อยเจอคนเจ้าชู้ เขาก็จะเดทเป็นทีละคน ให้เกียรติสุภาพและคือโอเคก่อนเลย เป็นไปได้ว่าตัวแพรเองยอมรับว่าในวัย สามสิบสาม เนี่ยก็คือสเปคเปลี่ยนได้ทั้งหนุ่มไทยหนุ่มจีนหนุ่มต่างชาติได้หมด แต่ในขณะเดียวกันหนุ่มผิวขาวหนุ่มตี๋หนุ่มแทน ตอนตอนหลังๆเพิ่งมาเริ่มชอบหนุ่มแทนประมาณอายุ สามสิบ นะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยปัจจัยเนี้ยส่งผลแล้วค่ะ คือเมื่อคนเราเจอประสบการณ์ที่เยอะขึ้น สเปคเปลี่ยน ความรู้ข้อมูลใดๆมันเพิ่มขึ้น หรือรสนิยมไอ้ง่ายเหมือนเหมือนเธออยากกินชาบูสิบล้านอะเธอจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันมีร้านที่เธอชอบอยู่สามร้านว่ะแต่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เธอกินได้ทุกวันและในราคาที่แบบเธอเข้าถึงได้ ดังนั้นมันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ส่วนตัวนั่นเองนะคะ แพรเห็นว่าดังนั้นอ่ะเซตเนี้ย ถ้าเกิดไพ่ตอบชัดเจน ก็จะทายไปตรงๆก็ได้ค่ะว่ามีได้ระยะเวลามีเกณฑ์ที่จะเจอตั้งแต่เดือนแปดหรือหนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ โดยเริ่มที่ประมาณเอ่อถ้าเรานับเป็นลัคนาลัคนาราศีนะคะ Devil จะเป็นช่วงราศีมังกรนะคะ มังกรหรือมกราคม ก็อาจจะทายเป็นว่าเฮ้ยมีเกณฑ์เจอในช่วงเดือนมกราคมของปีหน้าเป็นต้นไปหนึ่งปีนะ แต่ว่าอาจจะไม่เกินสามปี ก็คือจะแล้วแต่เธอว่าเธอคาดหวังอะไร อย่างถ้าเราสังเกตใช่ไหมคะ เราสังเกตเห็นว่า background ข้างหลังอ่ะ มันเป็นแบบมีสะพานและข้ามไปต่อหมู่บ้าน ถ้าความรักความสุขของเรามันคือตรงเนี้ยก็โอเค หรือในขณะเดียวกันน่ะเธออาจจะมีเกณฑ์การเจอกันจากการทำงานเพราะ background ไปข้างหลังเป็นเรื่องของหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ feel นี้อ่ะอันนี้สุดถ้าเกิดว่าเป็นห้าใบแล้วอ่านแบบเนี้ยแปลว่ามีเกณฑ์ได้แต่มันขึ้นอยู่ที่เรา นะคะ อยู่ที่แพรและระยะเวลาก็บอกไปแล้ว ซึ่งชุดเนี้ยสำหรับนี้บอกอ่าหมายหมายถึงเซตเนี้ยบอกชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์หรอเฮ้ยพี่แม่งใช่เหรอวะ โอเคเหรอวะ อ่ะ เซตนี้จับมาให้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้เป็นคนไทย อันนี้เป็นต่างชาติ อ่ะ แยก ถ้าเกิดว่าเราอ่านแบบนี้ อ่ะ คิงดาบส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอก็เป็นต่างชาติได้นะคะ ส่วนในมุมมองตรงนี้ถ้าเป็นคนไทยล่ะ เป็นแฟนคนไทยหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าในตามตำราก็จะบอกว่านี่เป็นต่างชาติและนี่แบบต่างชาติก็คืออย่าลืมนะว่าเซตไพ่ส่วนใหญ่มันมาจากต่างประเทศเว้ยแก เออ มันก็ต้องเป็นต่างชาติหมดดิถูกปะแต่ในขณะเดียวกันจะทายลักษณะการเจออะไรยังไงอันนี้แพรมีสอน ซึ่งปี หกเจ็ด นี้เนี่ยลดส่วนมีส่วนลดถึงตุลานะคะ ปีแต่ละปีเนี่ยลดไม่เหมือนกันแล้วเป็นการเจอแบบส่วนตัวไม่มีสอนออนไลน์นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ตรงไหนเราจะจี้ให้คุณตรงนั้นเลยละช่วยในเรื่องของการที่ชิมดมกินอ่าน sensories นะคะ ใช้ไพ่อ่านน้ำหอม อ่านเรื่องอาหารการกิน แล้วก็วัดพลังงานหินคริสตัลแล้วก็ได้ใช้ร่วมกันกับ Oracle ทางยิปซีเกือบ สามสิบ สำรับนั่นเอง ถือว่าเรียนทีเดียวแล้วคุ้มนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าเซตเนี้ยเป็นคนไทย เป็น เป็นคนไทย จะใช่คนไทยไหม relate กับอันนี้นะคะ ก็คือการการเกี่ยวข้อง อ่ะ ก็เป็นไปได้ว่ามีเกณฑ์ได้ ก็ ก็เป็น เป็นคนไทยก็ดี แต่เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับส่วนใหญ่อะมันจะเป็นการคุยกันแบบเงียบๆ ไม่ค่อยเปิดเผยเปิดตัวมากกว่า หรือถ้าเรารีเขาเรียกว่าไง รีคำถามชัดใหม่ว่า ถ้าเกิดว่าเราจะมีแฟนเป็นต่างชาติไหม แต่ในนี้ตอบว่าถ้าเป็นคนไทยล่ะ ก็อาจจะมีช่วงประมาณ สอง ปีถึง เก้า เดือน ก็คืออ่ะตั้งแต่เดือนกันยาเนี้ยจนถึงประมาณภายใน สอง ปีเป็นต้นไป น่าจะเป็นคนไทยเข้ามาก็ได้นะคะอ่ะส่วนต่างชาติเนี่ยดูซิไพ่แปดถ้วยเดินไปไหนอ่าต่างชาติได้ค่ะ ต่างชาติได้แล้วโอเคด้วย สังเกตไหมคะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบ้านสังคมเหมือนกัน ในเนี้ยเดินออกจากถึงแม้ในเนี้ยจะมีโซนน้ำโซนทะเลไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ แต่มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ไพ่อะสี background อะค่ะ มันไปสอดคล้องกับเซตนี้ สอดคล้องอ่ะอันเนี้ยจะไม่ค่อยมีเลยจะเป็นจะเป็นฝั่งสีเทา แต่ในคันอันสีสีเทาสีฟ้า ทีเนี้ยขอ relate อย่างหนึ่งนะคะว่าสี background มีผลค่ะ ที่ให้ใช้ในสำรับนี้เวลาแพรสอนอะเพราะว่ามันเห็นสีที่ชัดนั่นเองแต่อันนี้ใช้มานานจนจนมันก็ค่อยดำขึ้นแล้วนะ โอเค อย่างสีฟ้า background ใช่ไหมคะ เราสังเกตว่าเธอน่าจะได้ลงเอยกับคนที่เป็นฝั่งคนไทยแหละ เพราะ background มันชัด แต่ในขณะฝั่งฝรั่งสังเกตไหมคะว่ามี background สีเหลืองอยู่สองอัน ก็เป็นไปได้ว่ามันเหมือนเธอได้เดทแล้วเธอได้ลองเรียนรู้และคบได้ทั้งคู่ ดังนั้นกรณีไพ่ที่ตอบเป็นปลายเปิดหรือ Open Mind นะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้อย่างหนึ่งคือ คนคนนั้นเป็นคน Open Mind เป็นคนที่ mindset เขาค่อนข้างจะเปิดกว้าง หรือประสบการณ์ชีวิตเขาค่อนข้างจะเยอะ เขารู้สึกเป็นอิสระทางความคิด อันเนี้ยแหละที่จะทำให้ไพ่บางที ตอบแบบไม่ตัดสินนั่นเองค่ะว่าเฮ้ยแล้วสรุปมันได้หรือไม่ได้อะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอย่างชัดๆเนาะอ่ะเมื่อเทียบกันกับ Oracle โจทย์เดียวกันเลยค่ะเราจะมีแฟนเป็นคนต่างชาติหมายถึงแพรนะหมายถึงแพรจะได้ไม่ต้องอิงกับใครอ่ะมันเห็นปะมันมีเรือการเดินทางมีได้อืมมาจากการคุยการสื่อสารรักที่มันเป็นในเชิงของการให้อิสระขบกับกันและกันนะคะอืมมีได้อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าหรือว่าฉันเป็นคนไทยหรือว่าแบบแฟนฉันจะเป็นคนไทยอ่ะเอาจริงๆก็มีสิทธิ์แต่ต้องระวังคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วนะคะมีแต่ช้าค่ะอ่ะขึ้นไพ่สมาธิสองใบมาเหมือนกันเหมือนกันกับทางของฝั่ง Hermit เมื่อกี้นี้นะคะอ่ะหรือว่าเป็นต่างชาติในนี้ค่อนข้างตอบว่าต่างชาติสังเกตป่ะมันมันมีเรือมารอรับก็จริงนะคะมีเรือมารอรับแต่ว่าม้าตัวนี้มันไม่ใช่ม้าที่เดินมันเป็นม้าที่อยู่กับที่แสดงว่ามีโอกาสเข้ามานะแต่ว่าเหมือนเราเรื่อยๆไม่รีบจะดีกว่าก็มีเข้ามาคุยด้วยได้คุยแล้วโอเคแต่ว่าอาจจะยังเป็นจุดหนึ่งที่แบบเหมือนต่างคนต่างยุ่งหรือมีปัญหาเพราะว่าพอมันเป็นไพ่ใบนี้ค่ะมันอาจจะหมายถึงการที่ต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างมีวาระในช่วงเวลาหนึ่งก็เท่ากับว่ามีมาคุยคุยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มที่หรือชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองเซตนี้ดีๆนะคะมันมีการช้าการดีเลย์เกิดขึ้นเนาะห้าเหรียญมันเป็นสภาวะที่ช้าอยู่แล้วค่ะมันตีได้ความในในในยะหนึ่งได้ว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเจอคนลักษณะเป็นคนไทยก็จริงแต่ก็ระวังคนที่เขามีแฟนอยู่ก่อนแล้วนะคะในขณะเดียวกันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยไปได้เงียบๆมีช่วงมามาหายหายอย่างเช่นเขาหายไปหกเดือนเลยไปทำหน้าที่เลยของตัวเองแล้วกลับมาคุยกันก็เป็นว่ามีแนวโน้มที่แฟนคนไทยจะสูงกว่าทั้งๆที่ในไพ่เซตบนก็ตอบเหมือนกันว่ายังไงก็ได้นะคะทีนี้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะเดี๋ยวแพรเคลียร์เซตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้น่าจะต้องได้แท็กน้องนักเรียนด้วยมั้งจริงๆอัดคลิปนึงไปก่อนหน้านั้นละนะคะอ่ะสำหรับถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจมานั่ง clarify อย่างเงี้ยล่ะทำไงได้บ้างทำงี้ค่ะเราสังเกตว่ามันมีอีนี่อันเนี้ยใช่ปะที่มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เอ้ยฉันแม่งไม่มั่นใจว่ะว่าจะยังไงต่อดีวะนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเราเห็นสองฝั่งว่าสามถ้วยเมื่อกี้มันมีสามถ้วยขึ้นมาสักใบหนึ่งถูกไหมอยู่ฝั่งไหนสามถ้วยเมื่อกี้นี้อยู่ทางฝั่งของต่างชาตินะคะ relate กันกับสามถ้วยที่ล้มอยู่ตรงนี้ดังนั้นการเรียนการสอนของแพรจะสอดคล้องกับการที่ความหมายไพ่ สามารถ create เองได้ เพราะประสบการณ์มันมีข้อมูลที่เยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ จึงสอนแบบไม่มีตำรา เพราะให้นักเรียนจดเอง แล้วก็สร้างตำราในเวอร์ชันของตัวเองแล้วไปสอนต่อได้เลย ทีเนี้ยเมื่อเราสังเกตแล้วว่าต่างชาติมาในแนวโน้มเป็นเพื่อนมากกว่า แต่สองถ้วยสังเกตไหมคะว่าข้างหลังอ่ะมันบังเอิญเป็นไพ่สิบถ้วย แสดงว่าถ้าเธอจะเลือกใครสักคนน่ะ เธออาจจะต้องเลือกกับคนที่เขาอ่ะ ตั้งใจเป็นฐานะของความมั่นคงไปเลยก็ได้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูแล้วว่า อ่ะ เรามา clarify ใบนี้ เฮ้ย สมมติเลยนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ใบเนี้ยคืออะไร อ่ะ ตีต่างแบบนี้นะ อ่ะ ขยายแบบนี้ได้ค่ะ เก้าถ้วย อ่ะ ยังอยู่ในเชิงของถ้วยและความรักเนาะ แพรรู้สึกว่ามันเป็นการที่เรารู้สึกไม่ได้รีบร้อนอะไรดีกว่า ถ้าขยายไพ่ห้าใบแบบนี้ ขยายไพ่ห้าถ้วยแบบนี้นะคะ คือเป็นไปได้ว่าตัวแพรเองก็ไม่ได้รีบร้อนว่ามีก็ดี ไม่มีก็ได้ แต่อยากได้คนที่คบแล้วรู้สึกสบายใจ แต่มันก็เป็นไปได้ว่ามี pain point หนึ่งคือเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรในความรักก็ได้ค่ะ แต่ base หนึ่งเหมือนต้องการแค่คนที่คุยแล้วรู้สึกสบายใจ ไม่รีบร้อน คบแล้วมันค่อยๆเห็นแนวทางร่วมกัน ถ้าตอบตามตรงในเนี้ยก็ถือว่าเป็นสเปคตัวเองนะที่แบบว่าณตอนนี้จริงๆในวัยสามสิบกำลังกำลังจะสามสิบสี่เดือนหน้าเนี่ย มันก็มีเหตุผลหนึ่งด้วยการที่เออว่ะ จริงๆเราก็ยังตอบตัวเองไม่ได้นะ ว่าเราจะมีความรักไปทำไม เราจะมีแฟนไปทำไม พอไพ่ขึ้นแบบนี้ปุ๊บพอเรา clarify เพิ่มหรือจับขยายต่อเพิ่ม อ๋อ โอเค เราอยากได้คนที่สบายใจ ไม่ได้ติดขัดเรื่องอายุ คุยดีก็ได้ ไม่คุยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่ะ แล้วทำไมถึงเป็น Devil บางคนรู้สึกไม่ชอบไพ่ Devil เพราะว่าแบบ เฮ้ย มันดูเครียด มันดูแย่ ในตำราบอกว่ามันดูแบบเป็นพลังงานลบนะ แล้วแต่คนนะคะ อ่ะ ทำไมถึงเป็น Devil แต่ถ้าอันเนี้ย ถ้าเกิดการขยายต่อแบบเนี้ย มันจะต้อง อ่านแบบ story ได้ ซึ่งแพรก็มีสอน ซึ่งหลักๆถึงแม้แพรจะสอนทั้ง Celtic Cross แล้วก็ห้าใบ basic สากล แต่ว่ามีการสอนอื่นๆแบบประยุกต์ได้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าในเนี้ยมันจะมีเกณฑ์ที่เจอคนเคยรู้จักกันมาก่อน เจอคนเคยรู้จักกันมาก่อน เจอคนเก่าๆที่อยู่ในชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามา take action หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามคือเราเป็นคนพยายามก็ได้ เจอจากการแนะนำการบอกต่อ แต่ว่าสักพักนึงอ่ะ เดี๋ยวมันต้องอยู่ในจุดที่ตัดสินใจอยู่ดีว่าจะยังไง มันก็แทนได้ว่าแสดงว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่มันมาตามโชคชะตาหรือ fortune จริงๆก็ได้ เพราะ Devil อ่ะ มันก็เป็นไพ่หนึ่งที่แต่งงานแล้ว commitment ได้เด้อ อย่าเพิ่งไปว่าเขา แต่มันเป็นจุดหนึ่งที่แพรมองว่าเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกหรือเปิดใจอะไรต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็มันเป็นโชคชะตากรรมที่หลุดยากนิดนึงก็ความลับนี้มีตอนสอนนะคะ อ่ะ โอเค แพรกำลังจะจับไพ่ขยายแปดดาบ แปดแปด ออกขอโทษที แปดเหรียญเพิ่ม ได้ไพ่เด็กขึ้นมา มันเป็นการจบเพื่อเริ่มของโอกาส ใหม่ๆนะคะ แต่ว่ามันไม่สุด ทีเนี้ยสังเกตว่าเอ่อ Hangman Hangman จะ relate กันกับไพ่ Empress นะคะ จริงๆ แพรสังเกตจากการในเรื่องของไพ่ relate แล้วก็ Emperor เนี่ย เออขอโทษทีในนี้ไม่มีไม่มี Emperor ใช่ไหม แต่ว่า Death มัน sync กันกับ Emperor คือหมายเลขสี่นะคะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ ส่วนเอ่อ Hangman สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะ ก็เท่ากับว่ามันเหมือนกับเราเราเริ่มเราเราจากแปด แปดเหรียญนะคะลดลงมาเหลือสี่เหรียญ แสดงว่าหลายๆอย่างอะค่ะ เราต้องกลับไปรู้สึกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองก่อน ด้วยการที่พึงพอใจกับตัวเองหรือตอบโจทย์ให้ได้ก่อนนั่นเองค่ะว่าเราจะมีความรักไปทำไมหรือมีไปเพื่ออะไร และในเนี้ยนะคะ หากเรารู้สึกขาดเราจะไม่ได้ความรักไพ่ก็เหมือนเป็นการเตือนนัยยะนึงได้ด้วยว่า ถ้าเธอเร่งเธอโฟกัสแต่งงานเงินเลย แต่เธอก็รู้ใช่ไหมว่าความรักไม่เลือกเวลาเกิด แล้วมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเธอคิดว่ามีเงินเดี๋ยวก็มีทุกอย่าง อย่าลืมนะคะว่าเซตเนี้ยมันเหมือนกับการเล่าอย่างหนึ่งว่า ถ้าเธอมีเงินเธอมีความสำเร็จแต่เธอไม่มีความอบอุ่น เธอไม่มีคนที่พร้อมจะอยู่กับตัวเธอด้วย หรือคนในชีวิต อันนี้ต่างหากที่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ที่เราสำเร็จแต่เราหันหลังมาเราไม่เหลือใครเลย เพราะเราสละความรักไปหมด แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การที่ถ้าเราอ่ะมันยังมีความอุดมสมบูรณ์ มีคนพร้อม support เรา ความรัก ความคิด ความรู้สึก มันเป็นคนที่มีความสำเร็จแบบมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ แต่ไพ่เหมือนตอบกับแพรเองว่าหยุดเครียดก่อน แล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราอยากมีไปทำไม และจงหัดเติมเต็มตัวเองให้เป็นก่อน อย่าเพิ่งไปรีบไขว่คว้า หรือเป็นไปได้ว่าในทางกลับกันนะคะ ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอเติมเต็มตัวเองมากมากพอแล้ว แล้วเธออยากจะกลับไป status เหมือนกันกับแปดเหรียญแบบทุ่มเทแบบเต็มที่เลย งั้นเธอก็ลองดู เธอลองดูสักตั้ง ฉันเชื่อว่าเธอจะเปลี่ยนได้ แต่มันจะยังไม่ได้บอกว่าได้ครบหรือไม่มีนะ มันมันยังไม่ได้บอก แต่สังเกตไหมคะว่าอันนี้อันนี้เพชรก็สอนอีก เอ่อเพื่อ background ข้างหลังของ Death อะค่ะ มัน sync กันกับสีเหลือง แสดงว่ามันก็สอดคล้องกันกับไพ่ชุดไพ่หน้าอื่นๆด้วยตรงที่ว่า เออถ้าเธอแบบจะได้ไปต่อเรื่องต่างอ่ะ มันมีในมิตินี้ขึ้นมานะว่า มันคือความสุข ความสดใส ความมั่นคง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในด้านของหนึ่งเหรียญกัน ก็ให้เป็นว่าในเนี้ยเราอาจจะยึดติดที่ความมั่นคง เราอาจจะมีความรู้สึกดีไม่พอกับการที่เอ้ยฉันยังไม่สำเร็จเลย โอ้ยฉันยังแบบยังไม่มั่นคงเลย ฉันคงไม่คู่ควรที่จะมีความรักหรอก แต่ในเนี้ยถามว่าไพ่ใบไหนสักเซตหนึ่งไหมที่บอกว่ามีเข้ามา ไพ่ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาจริงๆอ่ะ มันตอบนะว่ามีก็คืออ่ะสี่ถ้วยได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะหกก็คือส่วนใหญ่อะบอกว่ามีเข้ามาแต่ว่ามันติดที่ตัวเองเว้ยเข้าใจยังคะว่าคราวนี้ไพ่จะเริ่ม relate ค่อยๆเล่าทีละอย่างละถ้าเราขยายแบบนี้จริงๆมันก็ได้แต่มันจะค่อนข้างตีความเยอะหน่อยต้องใช้แรงพลังงานเยอะนะนักเรียนหลายๆคนก็จะบ่นว่าอืมตัวเชื่อพี่แล้วค่ะเรียนดูดวงแล้วอย่าเป็นหมอดูค่ะไปขายของไปทำอาชีพอื่นดีกว่าใช่ก็เลยมองว่าดังนั้นเนี่ยเรียนดูดวงเพื่อให้ได้รู้ใจได้สนุกแล้วก็ลดเงินแล้วก็ไปเอาเงินจากการที่เสียเงินกับหมอดูอื่นๆคืนมาด้วยการที่ไปขายเองเลยไปทำงานเองเลยโอเคไหมอ่ะทีเนี้ย เดี๋ยวแพรค่อยกลับมาสู่ในด้านของหนึ่งเหรียญเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ สิบถ้วยนะคะ อ่ามีเพื่อความสุขความสบายใจมี Major มาสองใบสามใบนะคะก็ให้ไปว่า Major มีทั้งหมดมีกี่ใบหนึ่งมี Death Devil Hangman นะคะมี The Star มี Justice แล้วก็ Temperance นะคะค่อนข้างขึ้นเป็นไพ่ทางปลายหลังจาก Wheel of Fortune ตำแหน่งที่สิบไปทั้งหมดเลยแสดงว่าเนื้อหาตรงนี้เป็นไปได้ถ้าแพรเอาแบบสรุปเลยนะมันเหมือนต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าเธอจะมีแฟนเป็นคนไทยหรือต่างชาติอะไพ่บอกไม่ติดหรอกแต่เธอต้องหยุดพฤติกรรมแบบห้า ห้าถ้วยก่อนคือหยุดโทษตัวเองหยุดรู้สึกดีไม่พอหรือหยุดกับการที่ด้อยค่า self improve self esteem ต่างๆต่ำลงไปว่าเฮ้ยเธอไม่คู่ควรกับใครแต่จง agree with หรือเป็นการยอมรับว่าเฮ้ยเธอคู่ควรที่จะเจอรักที่ดีเธอสมควรที่จะได้รับคนที่ดีเพราะนี้สังเกตไหมคะว่ามันไม่ใช่ไพ่ commitment โดยตรงแล้วมันไม่ได้ตอบเป็นเรื่องของเร็วๆนี้แต่มันตอบเป็นหลักปีค่ะซึ่งถ้าเธอแบบสามปีนี้เธอไม่เปลี่ยนแปลงสองปีนี้เธอก็จะพลาดความสุขได้ด้วยเหมือนกันเหมือนนัยยะหนึ่งเขาก็เตือนเป็นแบบนี้แล้วไพ่เองก็ค่อนข้างจะตอบว่าคนอื่นที่เขาเข้ามาหาเราในชีวิตเขาก็แอบรู้สึกได้ถึง energy และพลังงานแบบนี้ค่ะดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่เป็นรักทางเลือกก็ได้เช่นเขาเองก็อาจจะมีทางเลือกเขาเองมีตัวเลือกมันก็เลยเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องกันไปนะคะแบบไพ่ใบนี้เนาะเป็นเพื่อนพี่น้องกันไปเป็นคนที่รู้สึกความสบายใจอะไรเงี้ยหรือในขณะเดียวกันคุยที่เข้ามาในห้าปีเนี้ยเป็นเพื่อนส่วนใหญ่แนวเนี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะดังนั้นก็เท่ากับว่ามันมันคงบอกประมาณแล้วแหละว่าสามปีเนี้ยที่ผ่านมาที่เธอเจอเป็นเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวอีกสองปีอ่ะเธอเจอคนที่พร้อมเป็น commitment แล้วเป็นแฟนเราก็ได้อันนี้ก็จะตอบโจทย์ขยายได้ในมิตินี้เช่นเดียวกันอ่ะวันนี้แพรก็เอาวิธีการจับไพ่ Clarify ทั้งสองแบบมาฝากใครอยากดูย้อนหลังก็ลองกอลองอะไรต่างๆได้เลยนะคะขอให้ enjoy และโชคดีค่ะ